ไฟมารถเร็ว หรือเปล่า
ฝั่งนี้ลูก
136 136อันนี้136 100%หมดแล้วครับ วันนี้136ไม่งั้นก็ดีเซนเปล่ากับราง นานจัง กำลังจะอ่านนะครับ รถเร็ว
เออครูปาบอกว่าเดี๋ยววันสอบอ่ะก็คือให้ทำ share screen ใช้โปรแกรมซูมแล้วก็ share screen ให้ครูปาดู ว่าเวลาทำทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็นั่งแอบอยู่ข้างๆก็ได้
ใช้คิดยังไง
ว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย คุณครูบอกว่าทำเป็นเนาะคุณแม่ ใช้โปรแกรม PowerPoint ทำแล้วก็
นานจัง
share screen เอาไว้
นานจังเลยอ่ะ สินค้าแน่เลย เนี่ยจนที่ออกมาแล้ว เดี๋ยวคอยดูเจ้าหน้าที่ว่าพ่อหันตรงไหน
แล้วครูปายดูยังไง
ใช้โปรแกรมซูมไงแล้วก็ share screen ให้ครูปาดู
อ๋อ
ว่าตอนเกื้อทำทำแบบไหนยังไง
แค่ทำเป็นนี่แค่สกรีน
จะทำเป็นอยู่
เออไม่ share screen เอาไว้แล้วก็ทำ PowerPoint ให้ครูปาส่ง
ก็จะยังไง
เออ ปาบอกว่าให้ share screen ให้ครูปาแล้วก็ให้เกื้อทำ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 อย่างเงี้ย
136ครับ มาแล้วครับ 4132 โอ้โห
ครูปาก็จะดูขั้นตอนว่าเกื้อทำเป็นไหม
ทำเกี่ยวอะไร
ยังหรูเลย
ก็รู้แค่ว่า
ก็บอกไหม
PowerPoint อ่ะ
ที่ทำอยู่นี่มั้ง
รถเร็วนะครับ รถเร็ว 4132โอ้โห คันที่ชอบเลย อุบลราชธานีไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ นี่ไงชั้นสอง
มีชั้นสองอยู่สองตู้
นี่ไง
สามตู้
หาหนึ่งตู้
ตู้นอนตู้หนึ่งตู้นอนตู้ธรรมดาสองตู้
ใช่
นอกนั้นเป็นตู้สาม
โอ้โห วันนี้พ่วง วันนี้ชั้นสองเลย โอ้โห ได้จัดหนักจัดเต็ม